สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่าน วันนี้อยู่กับโลกของนุ่นสปอยแหลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสปอยหนังไทยกันบ้าง หนังแนวอกสั่นขวัญหาย หนังใหม่ปี สองพันยี่สิบ ที่กล่าวถึงเรื่องราวของสาวใช้ในบ้าน คำเตือนหากใครต้องการที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วแล้วก็รบกวนปิดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ แต่หากใครต้องการจะฟังเราสปอยแล้วแล้วก็เชิญชมต่อได้เลยค่ะ เปิดฉากมาที่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่กำลังมีประเด็นดราม่าทุกวี่ทุกวันเรื่องเงินเงินทองทองกับเด็กในค่าย ไม่ใช่ละ เปิดฉากมาที่สาวใช้ของบ้านหลังหนึ่ง เธอชื่อฝน เธอกำลังเล่าเหตุการณ์ที่เธอพบภายในบ้านหลังนี้ให้คุณหมอฟัง เธอมักจะเห็นตุ๊กตาลิงมีชีวิต และตามติดเธอไปทุกที่ และคอยหลอกหลอนเธอ ตุ๊กตาลิงตัวนี้เป็นของลูกสาวเจ้าของบ้าน เธอมีชื่อว่าหนูนิด หนูนิดอุ้มตุ๊กตาตัวนี้ติดมือมาก และพามันไปนอนด้วย และคุณนายของบ้านหลังนี้สวยสดงดงาม เธอชื่ออุมาต่อมาฝนได้ขอลาออก เพราะเธอทนไม่ไหวที่ต้องเจอกับผีหลอก คุณอุมาเลยให้ลุงชัยคนขับรถในบ้านไปหาคนรับใช้มาใหม่ ระหว่างที่ฝนสาวใช้คนเก่าไม่อยู่ คุณนายต้องมาดูแลลูกสาวเอง และหนูนิดมักถามแม่เกี่ยวกับเรื่องผี และเล่าภาพในหัวให้แม่ฟัง ทำให้แม่ต้องเชิญคุณหมอมาตรวจอาการ คุณหมอชี้แจงว่าหนูนิดป่วย อาจมีอาการเห็นภาพหลอน หรือภาพในจินตนาการซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องทำใจ ต่อมาลุงชัยได้พาสาวใช้คนใหม่เข้ามาในบ้าน เธอชื่อจอย ซึ่งจอยรู้ดีว่ากฎของบ้านหลังนี้คือห้ามสอดรู้สอดเห็น เมื่อป้าวันคนใช้เก่าแก่ในบ้าน พาจอยทัวร์บ้านเสร็จ และเข้าไปพบหนูนิด พร้อมบอกว่าเธอต้องเป็นแม่บ้านที่นี่แล้วยังต้องดูแลหนูนิด และเธอได้ป่วยเป็นโรคทางสมองเห็นภาพในจินตนาการ หลังจากพาทัวร์บ้านเสร็จ ลุงชัยก็ได้พาจอยไปพักอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของคนรับใช้ จอยต้องพักที่นี่คนเดียว ที่บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่ ก่อนลุงชัยจะกลับ จอยก็ได้ถามลุงชัยว่า
ทำไมที่นี่เขาถึงเปลี่ยนสาวใช้บ่อยจังเลยอะคะ
แต่ลุงชัยก็ไม่ได้ตอบ คืนแรกที่บ้านคนใช้ ในขณะที่จอยกำลังส่องกระจกเพื่อลองชุด ตาก็ได้เหลือบไปเห็นเงาหนึ่ง วิ่งขึ้นไปบนชั้นสอง เธอจึงตามไปดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร เธอจึงเดินกลับลงมาที่ห้อง ตกกลางดึกจอยสะดุ้งตื่น และก็เห็นมือปริศนากำลังแง้มเปิดประตู และเธอก็ต้องตื่นอีกทีจากฝันร้าย วันแรกของการทำงาน จอยได้เข้าไปเจอคุณนายและถูกซักประวัติ งานแรกของจอยคือพาหนูนิดนอนกลางวัน จากนั้นเธอก็ไปซักผ้าต่อขณะเดินอยู่จอยไม่ทันระวัง เดินไปชนเข้ากับคุณนิรัตน์คุณผู้ชายของบ้านหลังนี้ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร ถามแค่เพียงว่ามาใหม่หรือ ชื่ออะไร แล้วจอยก็ตอบกลับไปว่าชื่อจอย แล้วคุณนิรัตน์ก็เดินหนีไป คนใช้มีที่นี่ทั้งหมดสี่คน มีลุงชัย มีป้าวัน มีพี่พร รวมทั้งจอยด้วย บรรยากาศก็ดูเป็นกันเอง ระหว่างที่จอยพาหนูนิดอาบน้ำก็ได้ถามหนูนิดว่า พ่อกับแม่เคยพาออกไปข้างนอกบ้างไหม ซึ่งหนูนิดก็ตอบว่าไม่เคย พอคุยกันไปอยู่ๆก็มีมือปริศนาโผล่มาอีก จอยจึงถามหนูนิด เมื่อกี้หนูนิดเห็นเหมือนกันไหม ซึ่งหนูนิดก็ตอบว่าเห็น แล้วจอยก็ส่งหนูนิดเข้านอน จากนั้นเธอก็ได้ไปทำความสะอาดที่ห้องหนังสือ เธอได้เห็นรูปที่ถูกเก็บไว้ในชั้นหนังสือ ซึ่งเป็นรูปถ่ายที่มีคุณนาย คุณผู้ชายและสาวใช้อยู่ในนั้น จากนั้นเธอก็เห็นภาพหลอนทำให้ต้องวิ่งเตลิดออกมา หนูนิดตื่นขึ้นมาเพราะเห็นภาพหลอนเหมือนกัน จอยจึงจับมือหนูนิดแล้ววิ่งไปเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้คุณนายฟัง หนูนิดก็ช่วยเสริมอีกแรง แต่ก็ถูกคุณนายไล่กลับไปนอน ภาพสาวใช้ในรูปนั้นคือพลอย เป็นคนใช้เก่าของบ้านหลังนี้ ซึ่งเธอดูเหมือนจะเข้าอกเข้าใจคุณนายเสียเหลือเกิน ว่าคุณนายขาดความรักคุณผู้ชายก็ไม่ใส่ใจ เธอจึงเข้าใจคุณนายทุกอย่างรวมทั้งเรื่องบนเตียงด้วย เช้าวันต่อมา ในขณะที่กำลังนั่งทำกับข้าว จอยได้ถามป้าหวันว่าพลอยเขาตายยังไง มันทำให้ป้าวันต้องย้ำกฎของบ้านหลังนี้ให้จอยฟัง แต่จอยก็ยังอยากรู้อยากเห็น เลยหันไปถามพี่พร แต่พี่พรก็เล่าแค่ว่าพลอยก็แค่สาวใช้ แล้วหายตัวไป ห้าหก ปีแล้ว แล้วเรื่องที่จอยเจอเมื่อคืน ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน จอยเลยไปขอให้ลุงชัยเล่าให้ฟัง ลุงชัยเล่าว่าพลอยกับคุณนายเขารู้ใจกัน พลอยทำให้คุณนายหายเหงา พลอยเป็นมากกว่าคนใช้ พลอยเหมือนเพื่อนสนิทขนาดป้าวันและพี่พรที่อยู่มานานยังสู้ไม่ได้ สุดท้ายพลอยก็ออกจากบ้านนี้ไปโดยไม่บอกใคร ตัดมาที่จอยกำลังเดินผ่านห้องหนังสือ แต่ดันได้ยินเสียงคุณผู้ชายพร่ำเพลอพูด ฉันขอโทษพลอย ฉันขอโทษพลอย จากนั้นจอยจึงเปิดประตูเข้าไป แต่ก็โดนไล่ออกมา ต่อหน้าสังคม คุณอุมาและสามีดูหวานชื่น แต่กลับเข้ามาในบ้านนั้น ขมกว่าสะเดาซะอีก พลอยเริ่มมายุ่มย่ามกับคุณนิรัตน์มากขึ้นจนคุณนิรัตน์อดใจไม่ไหว สรุปพลอยนี้ได้ทั้งผัวได้ทั้งเมียเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่จอยที่กำลังส่งหนูนิดเข้านอนอีกครั้ง ก็ไม่วายถามเรื่องพลอยกับหนูนิดอีกครั้ง พลอยได้ปรากฏตัวให้จอยเห็นอีกครั้ง และนำจอยให้ได้เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ระหว่างคุณนิรัตน์และพลอย ซึ่งมีซัมติงกันนั้นทำให้พลอยท้อง คุณนิรัตน์เลยตัดสินใจบอกเรื่องราวนี้กับภรรยา พลอยปล่อยให้ท้องโต สุดท้ายเธอก็ให้กำเนิดเด็กผู้หญิง พลอยให้จอยเห็นเหตุการณ์ที่เธอลื่นล้มหัวฟาดในห้องน้ำ และเธอก็สิ้นใจต่อหน้าลูก ทั้งคุณอุมาก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ไม่คิดจะช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล เมื่อพลอยหมดลม คุณนายจึงสั่งให้คนใช้นำศพพลอยไปฝัง ทุกคนในบ้านรู้เห็นรวมทั้งคุณนิรัตน์ด้วย พลอยฟื้นขึ้นมาในขณะถูกเอาดินกลบ ทุกคนเห็นว่าพลอยยังไม่ตาย แต่ก็ยังเอาดินกลบพลอยต่อ ตรงที่ฝังศพพลอย นั่นคือหน้าบ้านนั่นเอง ตัวจอยเองเมื่อสองปีที่แล้ว เธอเคยไปพบจิตแพทย์ ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ฝนไปพบเมื่อต้นเรื่อง และวันนี้เธอก็กลับมาอีกครั้ง เพื่อเช็คอาการนอนไม่หลับ และอาการของเธอก็ดีขึ้น จอยบอกกับหมอว่า เธอได้งานใหม่แล้ว และยังเจอพี่สาวอีกด้วย ใช่แล้วค่ะ พลอยคือพี่สาวของเธอ ที่จากบ้านมาไปเป็นสาวใช้ของบ้านคุณอุมา คุณหมอถามเหตุผลว่าทำไมจึงลาออกจากที่ทำงานเก่า จอยเธอมักจะบอกว่าเจ้านายฝรั่งย้ายกลับประเทศ ไม่ว่าใครจะถาม เธอมักจะบอกแบบนั้นแต่จริงๆแล้ว เจ้านายฝรั่งคิดจะลวนลามเธอ เธอจึงต่อสู้ และพลั้งมือฆ่าทั้งสามีและภรรยา จอยเนี่ยยอมรับเลยว่าเธอแสดงบทบาทสาวใช้ผู้ใส่ซื่อได้เนียนจริงๆ แต่ในใจเธอคับแค้นมาก เพราะทุกคนในบ้านมีผลทำให้พี่สาวของเธอต้องตาย ขณะที่จอยถามลุงชัยว่า ลุงรู้แค่นั้นจริงๆหรอ เกี่ยวกับเรื่องพลอย เวลาที่จอยถามเรื่องพลอยทีไร ลุงชัยจะมีอาการหอบขึ้นทุกที จอยไม่รอฟังคำตอบ แต่กลับเอาถุงพลาสติกรัดคอลุงชัยอย่างสะใจจนลุงชัยขาดอากาศตาย จอยกลับเข้าไปในครัวและถามพี่พรว่าไหนบอกว่าพี่ไม่รู้จักเรื่องพลอยไง มันทำให้พรถึงกับชะงัก พรถูกจอยจับมัดมือมัดปาก ที่จอยลงมือทำได้เพราะทุกคนมัวแต่ยุ่งอยู่กับงานปาร์ตี้วันเกิดของคุณอุมา แขกมามากมาย พร้อมทั้งเสียงเพลงเสียงพลุอึกกระทึกไปหมด ป้าวันเดินออกมาเจอลุงชัย แต่จอยตามมาเจอพอดี และจัดการป้าวันเรียบร้อยดับคู่ในรถกับลุงชัย จอยกลับเข้าไปในงาน ซึ่งเธอก็ยังตีบทสาวใช้ในวัยใสอย่างเนียน เธอทำทุกอย่างอย่างสบายใจ ชิวๆ เธอกลับเข้าไปหาพี่พร และหยอกเย้าพี่พร เปิดเพลงหมอลำให้พี่พรฟัง ราวกับว่าเป็นเรื่องสนุก สุดท้ายเธอก็ฟันเข้าที่คอพี่พรอย่างจัง เลือดกระฉูดเต็มหน้าเธอ จอยดูพอใจกับผลงานของตัวเอง ตัดภาพไปที่คุณนิรัตน์ต้องขอตัวไปรับโทรศัพท์บนบ้าน คุณอุมาก็ได้ตามขึ้นไปด้วย ส่วนคนในงานก็เริ่มมีอาการอ้วกเป็นเลือด จากนั้นจอยก็เริ่มไล่เอามีดจ้วงแทงคนในงานอย่างบ้าคลั่ง เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย ฟิลเหมือนจากคลั่งที่โคราชเลย เมื่อจอยจัดการคนในงานเสร็จเธอก็ขึ้นไปหาคุณนาย แล้วคุณนายก็ถามจอยว่าเธอเป็นน้องสาวของพลอยใช่ไหม พร้อมยื่นจดหมายให้จอย เป็นจดหมายที่จอยเขียนตอนเด็กๆ นี่จึงทำให้คุณนายรู้ว่าจอยคือน้องสาวของพลอย แต่คุณนายก็ยังไม่ได้บอกว่าพลอยหายไปไหน อุมาถูกฤทธิ์ยาพิษ แต่เมื่อจอยเปิดปากว่ารู้ความจริงหมดแล้ว ว่าพลอยถูกปล่อยให้ตาย ไม่มีใครช่วยเหลือ อุมาจึงกระโจนบีบคอจอย แต่อุมาหูแว่วได้ยินเสียงพลอยจึงพลาดท่า ถูกจอยเอามีดจ้วงคอ รายต่อไปจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณนิรัตน์คุณผู้ชายของบ้านหลังนี้จอยตรงไปหาคุณนิรัตน์ที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ หลังวางสายนิรัตน์มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเพราะฤทธิ์ยาพิษ ภาพหลอนนำนิรัตน์ออกไปหน้าบ้าน ตรงที่ฝังศพพลอย และเป็นจอยที่เป็นคนเอามีดเสียบนิรัตน์มิดด้ามและแทงไม่ยั้ง สุดยอดจริงๆ เด็กตัวคนเดียวฆ่าคนในงานได้เป็นร้อย อย่างว่าละเนาะ วงการบันเทิง เสียงพี่ป่ามี จอยได้กลับขึ้นไปปลุกหนูนิดที่กำลังหลับอยู่ และบอกให้หนูนิดเรียกนะจอย ใช่แล้วหนูนิดคือลูกของพลอย แล้วจอยก็พาหนูนิดออกมาจากบ้าน จอยได้มานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชม ทีแรกเนี่ยเราก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีดูไปดูมา มันไม่ใช่แค่หนังผีซะงั้นกลับเป็นหนังฆาตกรโหดอีกด้วย แต่ต้องยอมรับว่าการเล่าเรื่องของพลอยเนี่ยคือดีมาก เอาตัวละครจอยเข้าไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างตื่นเต้นมากๆ ใดๆคือพิงกี้สวยมาก ถ้าท่านผู้ชมชอบการสปอยของเราแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ บาย